สวัสดีค่ะสิริวรรณชัยชนะนะคะ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการพิเศษค่ะสำนักงานปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ในส่วนของการดำเนินงานนะคะ เรื่องการดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพศ 2562 ค่ะ ในส่วนของการดำเนินการตรงนี้นะคะ ได้รับคำแนะนำจากท่านอาจารย์ชัยเจริญนะคะ ให้ดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติค่ะ ในตอนแรกเนี่ยเราเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของหน่วยงานนะคะ ภายในสำนักงานปลัดกระทรวงค่ะ ให้เป็นผู้ตรวจสอบนะคะ หรือว่าทำ self assessment ในการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของกระทรวงเองว่าขณะนี้ในแต่ละศูนย์สำนักนะคะ มีการเก็บข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็ดำเนินการจัดทำแบบฟอร์มนะคะ ก็ตามภาพฉายตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบฟอร์มที่ให้ทุกคนเนี่ยนำไปประเมินตัวเองว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่ตัวเองจัดเก็บอยู่นั้นมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะต้องดำเนินการยังไงต่อไปในการที่ ทำให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินะคะ ผลการดำเนินการที่ได้นะคะ ทุกคนร่วมกันคิดร่วมกันทำนะคะ แล้วก็ประเมินตัวเองออกมาว่า ข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกจัดเก็บไว้เนี่ยในแต่ละระบบนะคะ ทั้งในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ในรูปแบบเอกสารนะคะ ในรูปแบบอื่นๆที่จัดเก็บไว้เนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็จะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนะคะ ในการแจ้งให้เจ้าของข้อมูลนะคะ ได้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยทั้งในสำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ยเก็บข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็จะดำเนินการยังไงต่อไป ทั้งการ list นะคะ list รายการข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ จัดประเภทข้อมูลส่วนบุคคล รวมถึงการกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ ความจำเป็นในการจัดเก็บค่ะ สถานที่จัดเก็บแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีการกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนนะคะ ในการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลไว้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อดำเนินการตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ค่ะสำนักงานปลัดกระทรวงนะคะ จะทราบว่าเก็บข้อมูลอะไรของใครไว้ที่ไหน และต้องดำเนินการอย่างไรให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพศ 2563 ค่ะ